เป็นคน เมืองกาญ เกิด บริเวณที่คนเขาเรียกว่าหน้าเมือง นะครับแล้วก็เป็นคนต้นน้ำแม่กลอง หน้าประตูเมืองเลยฮะ ระดับชั้นมัธยมต้น จนถึงชั้นมัธยมปลาย ก็โรงเรียนประจำจังหวัดชาย โรงเรียนวิสุทธรังสี ครับ จากนั้น ก็มีความคิดว่า อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย คณะดีๆ เลือกสูงเกิน สอบ2 ครั้งสอบเอนทรานซ์2 ครั้ง ไม่ได้ เตะฝุ่นอยู่2 ปี ก็เข้าไปกวดวิชาที่กรุงเทพ ต้องสอบเอนทรานซ์ครั้งที่3ถึงจะสอบได้ที่คณะ ศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็บรรจุ ครั้งแรกสุดที่โรงเรียนเทพมงคลรังสี ครับ ทำงานอยู่ที่นั่น 22 ปี นะครับ ก็ รู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนน้ำละ เปลี่ยนที่ใหม่อะ ได้ข่าวว่า มีโรงเรียนสร้างใหม่ ชื่อโรงเรียนถ้าจำไม่ผิดนะครับโรงเรียนพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในสมัยนั้น ก็เขียนย้าย ครั้งแรกก็ไม่ได้ ครั้งที่สองก็ไม่ได้ต้องเขียนย้ายถึง3 ครั้ง นะครับ3 ครั้งติดต่อกัน ก็เลย ได้ย้าย มาเป็นครูอยู่ที่นี่ ตั้งแต่ปี 2543 เป็นต้นไป มาอยู่ที่นี่ครับ ย่างก้าวแรกที่เข้ามา อยู่ที่นี่นะครับ มีความรู้สึกว่า มันใหญ่โตมาก นะ ใหญ่จริงๆแต่พอมาเจอสภาพเด็กมีแค่2ห้องก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วเด็กที่นี่ รุ่นแรก น่ารักมาก ได้ทันสอนรุ่นแรก มาเจอกับผู้บริหารคือผอ.สำเนา โพทอง ท่านบอกว่าที่เนี้ย มีเวทีให้แสดงเยอะ เด็กม.3 รุ่นแรก พาไปแข่งที่ โครงงานวิทยาศาสตร์ ที่ งานศิลปหัตถกรรม ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รู้สึกดีใจมาก ที่ประสบความสำเร็จ และตั้งแต่นั้นมาก็ลุยงานมาตลอด โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติอยู่ในระดับแนวหน้าสำหรับสาขาวิทยาศาสตร์ คำถามนี้ น่าจะดูว่า มันตอบง่ายก็ง่ายนะ มันตอบยากก็ยากถ้าจะตอบด้วยคำพูดนี้ มันจะกวนไปเปล่าไม่รู้ ได้อะไรจากความเป็นครูก็ได้ความเป็นครูไง คือเป็นคนที่ชอบสอนหนังสือมาก โดยปกตินิสัยเราชอบสอนหนังสือมากๆ เป็นคนที่ชอบการสอนนะครับอยากจะสอนต่อ นะครับแต่ถ้าไม่ได้สอนต่อก็คงจะใช้เวลาช่วงหนึ่งพักผ่อน นะครับอาจจะเที่ยวไปเรื่อยๆ รักที่นี่ครับ
อยู่ที่ตำบลบางยี่ลง อำเภอบางกุนทีจังหวัดสมุทรสงคราม นะเป็นหมู่บ้านเล็กๆไปไหนมาไหนต้องใช้เดินไปแล้วก็ใช้ พายเรือเอา จบจากบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในด้านของเอกคณิตศาสตร์ โทวิทยาศาสตร์ นะ แล้วก็จับพลัดจับผลูไปเรียน มหาวิทยาลัย แห่งแรกก็คือมหาวิทยาลัย ประสานมิตรนะ ที่ประสานมิตรเขาไปเรียน เขาไม่มีเอกคณิตศาสตร์ก็เลยไปเรียนเอกวิทยาศาสตร์ ที่ประสานมิตร ก็เลยสอบเข้าก็เลยไปทำงานที่ โรงเรียน สุวรรณรามวิทยาคม นะเป็นแห่งแรกบรรจุเมื่อปี 22 กะว่าทำสักระยะหนึ่งบังเอิญไม่รู้ยังไง ชอบอกชอบใจเด็ก ทำงานอยู่ที่สุวรรณรามวิทยาคม 18 ปี นะ ทำให้โรงเรียนนั้น ได้มีชื่อเสียง สำหรับฝั่งธน นะครับ ก็หลังจากสุวรรณรามวิทยาคม 18 ปี ทนเสียงรบเร้าของ ทางบ้านไม่ได้ นะ ต้องระยะหลังต้องไปเช้าเย็นกลับ แทบทุกวัน นะครับก็เลย ย้ายมา โรงเรียน ของเมืองกาญ ท่าม่วงราชบำรุง มาอยู่ท่าม่วงราชบำรุง ได้5 ปี นะผอ.สำเนา ก็บอกว่าให้ไปทำงานด้วยกัน ก็เลยย้ายมา ที่ โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์กาญจนบุรีแห่งนี้ ตั้งแต่ปี 2539 ได้ทำกุศลอย่างยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเรามีหน้าที่เป็นคนให้เด็กเขามีอนาคตให้เด็กเขามีอาชีพ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ผมสอนมาทั้งหมด ผมพบเด็กผมสอนเด็ก มีอาชีพ ทุกอาชีพ ตั้งแต่ โจรจนกระทั่งเป็นหมอเป็นรัฐมนตรี อยู่กับครู ครูยึดถือ3ประการสระน้ำลูกยอ กอไผ่ แต่ครูสอน ค่อนข้างใจเย็น ยกยอปอปั้นมีบ้างเล็กน้อย แล้วก็ ใช้ไม้เรียว นะเมื่อคุณทำผิด สอนเด็ก เป็นอาชีพที่ มีกุศลที่สุด มีบุญที่สุด มีวาสนาที่สุด ทำความดี ได้มากที่สุด หนึ่ง อยู่ กับลูก ลูก มีบริษัท ตั้งบริษัทของตัวเอง ก็จะไปนั่ง ประการที่หนึ่งก็คือ ไปเป็นประธานบริษัทให้เขา ไป ทำ ทรัพย์สมบัติ ของตระกูลที่เขาให้เรามา เราไม่ได้ทำงานด้วยความบังเอิญแล้วครับเราต้องทำงานด้วยความตั้งใจ เอาเด็กเป็นที่ตั้งครับ